สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับ มาอัปเดตข่าวสารทีมรักเราในรอบวันครับพรุ่งนี้มีโปรแกรมทำการแข่งขันแล้วนะ ก็แทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้วครับพรุ่งนี้เราเตะคู่แรกเลยด้วย 6:30 ออกไปเยือนเลสเตอร์ครับเท่าที่ไปไล่เช็คดูมาว่ามีใครบาดเจ็บบ้างก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็ยังมีแค่คาลวิน ฟิลลิปส์ที่แยกซ้อมเดี่ยวได้แล้วกับคลายวอลเกอร์ที่ฟื้นฟูจากการผ่าตัดอยู่ครับที่ต้องไปเช็คเนี่ยก็เพราะว่าหลายคนผมเชื่อว่าหลายคนเล่นแฟนตาซีนะในแฟนตาซีเนี่ยฮาแลนด์ขึ้นตัวเหลืองมาเลยครับก็คิดว่าเจ็บหรือเปล่าแต่ข่าวสารของทีมเราก็ไม่ได้มีอัปเดตอะไรมาว่าฮาแลนด์เจ็บนะ เบื้องต้นเนี่ยคิดว่าฮาแลนด์ก็แค่ป่วยครับอย่างที่เป๊ปบอกที่ลงเล่นไปไม่เต็มเกมในเกมเจอกับดอร์ทมุนด์น่ะผนวกกับว่ามีบทสัมภาษณ์ของเบรนแดน โรเจอร์ออกมาด้วยครับผนวกกับมีบทสัมภาษณ์ของโรเจอร์ผู้จัดการทีมของเลสเตอร์ที่จะเจอกับเราในวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาออกมาบอกว่าก็หวังว่าฮาแลนด์เนี่ยจะลงเล่นได้นะเพราะตนเนี่ยต้องการเห็นผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามครับความสวยงามของพรีเมียร์ลีกเนี่ยคือการได้เห็นผู้เล่นที่อยู่ในระดับโลกอย่างแท้จริงลงเล่นครับ ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮาแลนด์สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วก็น่าจะลงมาเพิ่มสถิติตัวเองได้ครับเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆก็มีบทสัมภาษณ์ของแจ็ค กรีลิชมาฝากกันครับหลายคนจะวิจารณ์กรีลิชใช่ไหมว่ายิงไม่ค่อยได้บางเกมก็เล่นดีบ้างบางเกมก็เล่นไม่ดีแกก็ออกมายอมรับเลยครับว่าตนเนี่ยไม่ใช่ปีกสายยิงนะ ส่วนเรื่องที่ตัวเองถนัดเนี่ยคือการดึงคู่แข่งแล้วก็สร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมมากกว่าครับการใช้สถิติเนี่ยเป็นเหตุผลที่แย่ที่สุดเลยถ้าคุณใช้ในเคสของตนนะในฐานะปีกเนี่ยตนไม่เคยยิงได้มากมายก่ายกองเลยฤดูกาลสุดท้ายของตนกับวิลล่าเนี่ยก็ยิงได้แค่6ลูกเท่านั้นย้อนกลับไปซีซั่นก่อนหน้านั้นก็ยิงได้แค่8ลูกในแชมเปี้ยนชิพก่อนหน้านั้นอีกก็ยิงได้แค่6ลูกถ้าถามความถนัดของตนเนี่ยก็คือการเพิ่มพื้นที่ว่างให้กับเพื่อนครับต้องการดึงผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามมา 2-3 คนทำให้เพื่อนเนี่ยว่างที่สุดอะไรแบบเนี้ยท้ายที่สุดแล้วถ้าตนสร้างสรรค์โอกาสได้มากมายให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมันก็จะรู้สึก happy กว่าครับ happy กว่าการยิงได้ฤดูกาลนี้เราก็ได้เห็นนะในบางแมตช์ที่กรีลิชทำแบบที่เขาพูดนี่แหละก็อยากให้โชว์ผลงานให้ดีกว่านี้อีกนิดนึงทำให้แฟนเรือใบสีฟ้าหลายๆคนหายเคืองใจอ่ะแต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วผมก็เชื่อในทีมงานการซื้อขายของเรือใบนะ อย่างฤดูกาลนี้ก็ค่อนข้างชัดครับอาคันจี้มาเล่นได้เลยฮาแลนด์มาเล่นได้เลยโกเมสเองก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรจะมีก็แต่คาวินฟิลิปนี่แหละเพราะว่าเจ้าตัวยังเจ็บอยู่ครับพักหลังๆไม่ได้เรือใบเราซื้อตัวก็เข้าเป้าเกือบหมดและนี่คือทั้งหมดที่เรามาฝากกันในวันนี้ครับใครอยากร่วมสนุกกีฬาฝาก ALPHA88 ไว้ด้วยนะครับไลน์แอดอยู่ใต้คลิปนี้แหละทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ